ทำไมทำสมาธิไปนานๆ นั่งไปนานๆนะคะ รู้สึกว่าเหนื่อย รู้สึกว่าหมดแรง รู้สึกว่าอ่อนเพลียบ้างไหมคะ มาดูนะคะว่าทำไม เป็นเพราะว่านะคะ มันมีความเหนื่อยล้า หมดแรงนะคะ ร่างกายต้องการพักความพักผ่อน การพักฟื้นนะคะ การที่จิตเริ่มต้องการพักนี่แหละค่ะ คือบ่งบอกให้รู้ว่าเรานะคะ มีการเพ่งมากเกินไปนะคะ หมายถึงว่าคุณกำลังฝืนตัวเองมากเกินไปนะคะ หรือสมาธิที่ทำอยู่นี้นะคะ ใช้แรงจิตเกินความพอดี The Empress นะคะ บอกให้รู้ว่านะคะ ดวงจิตของคุณนะคะ จิตภายในต้องการการโอบอุ้มนะคะ คุณใช้ความพยายามมากเกินไปนะคะ ในการทำสมาธิแบบตึงเกินไปนะคะ ไม่เดินทางสายกลางนะคะ ร่างกายนะคะ ต้องการที่จะผ่อนคลายมากกว่านี้นะคะ อย่างเช่นกำหนดลมหายใจเบาๆ ไม่ใช่การเพ่ง หรือว่าการที่ต้องการจะควบคุมนะคะ The Empress คือพลังของความอ่อนโยนนะคะ การเลี้ยงดูตัวเอง ความสงบแบบที่ไม่ต้องบังคับนะคะ ต่อมาเลยนะคะ อารมณ์กำลังขยับขึ้นมานะคะ ผ่านการทำสมาธิ เวลาที่ใจเรานิ่งนะคะ อารมณ์ลึกๆที่เก็บไว้นะคะ จะเริ่มผุดขึ้นมา และมีการรู้สึกว่าเหนื่อย ก็คือสัญญาณว่าคุณกำลังเผชิญอารมณ์บางอย่างนะคะ ที่จิตนะคะไม่ค่อยอยากจะเห็นอยากให้มันเกิดขึ้นมานะคะ อาจเป็นความเหงาความกังวลหรือความรู้สึกที่ยังไม่ได้คลี่คลายที่เข้ามากระทบกับสมาธิของเรานะคะ ต่อมาเลยนะรู้สึกว่าพลังงานเราพร่องนะคะ เหนื่อยเพราะว่าใช้ใจมากกว่าร่างกายนะคะไพ่เหรียญคือความรู้สึกพร่องทางด้านพลังงาน เหมือนเดินลุยลมหนาวแบบไม่ได้มีการพักผ่อนไม่ได้แบบมีที่พักที่บังลมหนาวอะบังพายุอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนว่าเราทำไปโดยขาดการเติมเต็มนะคะ หมายถึงคุณทำสมาธิแบบฝืนตัวเองมากเกินไป หรือว่าใช้พลังงานมากกว่าจิตที่เรามีอยู่นะคะ จิตเราก็เลยหมดแรงนะคะ อาจเป็นได้ไปได้นะคะ อาจจะเพราะว่าเรานั่งนานเกินไป ฝืนให้นิ่งมากเกินไปนะคะ ควบคุมลมหายใจให้แน่นเกินไปนะคะ หวังผลที่มันเกิดขึ้นน่ะ หวังให้ได้ผลเร็วเกินไปนะคะ เหมือนเป็นการมากดดันตัวเองมากเกินไปประมาณนี้มากกว่านะคะไพ่ปิดจบบอกว่านะคะ ให้เรานะคะ ความเก็บกดนะคะ การบีบบังคับตัวเอง การฝืนตัวเองมากเกินไปนะคะ การไปกดดันตัวเองมากเกิน